อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามากวาดบ้านกันนะครับผม อุปกรณ์ก็มีที่ตักผงนะครับผมกับไม้กวาดนะครับผม กวาดเลยนะครับผม
อยากกวาด
น้องไปหาไม้กวาดมาอีกอันเนี่ยไม้กวาดอีกอันอยู่ไหนน้องหามา
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
อะไรก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปึ๊บ ปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บด้วย ปึ๊บ
ครับ
ด้วย
ไม่ถูก
อืม อืม ฮ่า
น้องเลยเขา
มันพูดยังไงนะ
อ่าฟูไว้เดี๋ยว
เงียบมา
กล่องเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เด็กเด็กเข้ากล่อง
ฟานมึงเนี่ยฟู
อ่ะอันนี้กวาดเป็นตัวอย่างแค่นี้พอนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปกวาดก่อนก็บ้านเลอะเทอะก็กวาดหน่อยนะครับผม
จัง
อ่ะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะน้องจดกดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ฮ่า